ดวงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ วันนี้ดวงดีที่สุดเป็นคนที่เกิดวันพุธค่ะ วันนี้เรื่องงานดีมากเลยนะ เราจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้ลูกค้าที่ดี ได้งานต่อเนื่องไปยาวๆเลย ให้รักษาคุณภาพของงานไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มันจะทำให้เราก้าวหน้าในงานมากยิ่งขึ้นค่ะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ วันนี้จะมีแต่เรื่องหงุดหงิดค่ะ เรื่องที่ทำให้เราหัวร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้ปลีกตัวออกมาอยู่เงียบๆดีกว่า แล้วก็ระวังค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถการเดินทางด้วยนะคะ ยิ่งถ้ากำลังหงุดหงิด ห้ามขับรถ ห้ามจับพวงมาลัยเด็ดขาดเลยค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ยังปิดงานปิดจ็อบไม่ได้สักทีค่ะ เพราะยังต่อรองเรื่องนู้นเรื่องนี้กันอยู่ โดยเฉพาะเรื่องราคาที่ทำให้เราหงุดหงิด เพราะว่าเราให้ผลงานที่ดี แต่ว่าเราโดนต่อราคาจนน่าเกลียดมากๆ จนเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะรับงานนี้ต่อไปแล้วค่ะ ถ้าถอนตัวออกมาไม่ได้ก็รีบๆทำๆให้มันจบๆไปค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ทำงานเดิมๆไปก่อนนะคะ รอดูสถานการณ์ไปก่อนว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม แล้วก็ให้คีปคุณภาพรักษามาตรฐานของงานเอาไว้ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ควรที่จะต้องอยู่นิ่งๆเฉยๆค่ะ รอดู เพราะฉะนั้นยื่นลาพักร้อนมาอยู่เงียบๆก็ได้ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เรื่องเก่าๆ คนเก่าๆนะคะ งานเก่าๆ หรือปัญหาเก่าๆ มันจะกลับมาทำให้เราหงุดหงิดได้อีกครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเรื่องต้องข้องแวะกับแฟนเก่าอ่ะ มันก็จะจุกจิกกวนใจเรานิดนึงค่ะ แต่ทุกอย่างอาจจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ให้เราใจเย็นๆ แล้วก็มีเมตตายิ้มแย้มเข้าไว้ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ เราเข้าไปช่วยเหลือคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นแฟนเราเองเพื่อนสนิทค่ะ หรือว่าเพื่อนในทีมใครใดๆก็ตามค่ะ เราเข้าไปช่วยเหลือเขาให้เขาประสบความสำเร็จบางทีเอางานเขามาทำแทนเลยให้มันจบๆนะคะ แล้วก็ไปช่วยเหลือเขาในการโปรโมทในการสร้าง connection ให้เขาด้วยค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ มีเรื่องใหม่ๆที่ต้องทำนะคะ เป็นเรื่องที่ต้องเดินทางก็ได้ เป็นเรื่องที่มันจะมาทับซ้อนกับเรื่องเดิมที่เรากำลังทำก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยเราต้องจัดการเวลาให้ดีๆ อะไรที่เราไม่มั่นใจเราอย่าเพิ่งตกลงรับนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้คุณภาพของงานเสียค่ะ แต่ถ้าเรามั่นใจอ่ะ เราลุยไปได้เลย แค่มาจัดการเวลาแล้วก็ดูเวลาส่งมอบให้ทันก็พอค่ะ